ทุกคนเราขอพูดแฮชแท็กนี้หน่อยตอนนี้ Twitter มาแรงมากแบนมิสแกรนด์ขึ้นอันดับหนึ่งแต่มันช่างผิดกับโลกใน TikTok มากงงฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ประเด็นเกิดจากที่บอสณวัฒน์พูดคำว่าถ้าคนที่เคร่งศาสนาจริงๆ ผมขอวิงวอนให้อย่ามาประกวดอีกเลยชาตินี้ แล้วก็โชว์บัตรประชาชนของเชอเอมต่อหน้าสื่อมวลชนเพื่อยืนยันว่าไม่มีนับถือศาสนาสังคมจึงถามถึงเรื่องการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล PDPA เป็นเรื่องเหมาะสมหรือไม่จนเกิดกระแส #แบนมิสแกรนด์จริงๆ ในมุมของดานะคะ ก็ตามมิสแกรนด์อย่างจริงจังก็คือปีนี้ค่ะ แต่ถ้าได้ย้อนประวัติไปแล้วเนี่ยบอสณวัฒน์เนี่ยเขาเป็นคนที่สร้างซีนดราม่าเก่งมากเขาคือนักธุรกิจ ดังนั้นน่ะเขาเลยตั้งใจอยากจะสร้างซีนใหญ่ๆตรงเนี้ยเพื่อปูทางให้เชอเอมมงทอง และให้กระแสเป็นเชอเอมมหาชนหรือเปล่า พอเข้ามาในแท็กใน Twitter แล้วเนี่ยโอ้โหเขาจริงจังมากนะคะ วิพากษ์วิจารณ์รีทวิตกันแบบ 4-5 วันต่อเนื่องติดเลยดาเลยอยากบอกว่าเรื่องบางเรื่องอะค่ะ ถ้ามันปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง ดูอะไรให้มันเป็นสีสัน ถ้าเราเข้าใจคำว่าดูแกรนให้เป็นแกรน เพราะแกรนคือเวทีที่คู่กับดราม่าอยู่แล้ว แต่ก็เป็นห่วงสุขภาพจิตทุกท่านนะคะ เวทีแกรนเนี่ยบอสเนี่ยเขาขับเคลื่อนด้วยจิตวิทยา แต่พวกเราอะถูกขับเคลื่อนด้วยจิตเวชจะบ้าตายแล้วนึกทุกคนอย่าไปจริงจังมากเลยค่ะกับเรื่องดราม่าและชีวิตเนี่ยก็มีเรื่องราวอะไรอย่างอื่นอีกมากมายให้เราโฟกัส ถ้าเราอยากจะให้เชอเอมเนี่ยช่วยขับเคลื่อนประชาธิปไตย ขับเคลื่อนประเทศไทย เพราะแม้กระทั่งลำพูนเนี่ยน้องยังขับเคลื่อนได้ดีขนาดนี้ ฝากทุกคนช่วยโหวตน้องให้เข้า top 10 ด้วยนะคะพรุ่งนี้มาเชียร์เชอเอมให้ performance ดีในรอบ final และรับมงทองกันค่ะ ถ้าชอบการวิเคราะห์ของดาฝากกดติดตามดาด้วยนะ และดาขอฝากพื้นที่ปลอดภัยหิวใจให้พลังบวก มาสมัครคอร์สนี้กับดากันค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เราจะได้ฝึกเป็นผู้พูด ฝึกเป็นผู้ฟังที่ดี เติมพลังบวกให้ตัวเองเยอะๆ ดูหน้าโปรไฟล์ TikTok ดาและสมัครมาได้เลยค่ะ